คุยพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนจ้า ทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศ มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ฝนตกมื้อเจ้าค่ะ ฝนตกค่ะ เบิ่งมันก็เลยได้กินมาม่าต้มยำ นี่พี่น้อง มาม่าต้มยำ ปรุงมาเรียบร้อยค่ะ จะให้ดูห่อ อันนี้ซื้ออยู่มาเลเด้อจ้ะ มันซื้อมาจากซันชาย มาม่าห่อแบบนี้เลย นั่นแหละจ้า น้ำข้น น้ำใสก็มีจ้ะ โอ้ย เอาก่อน คนก่อน คลุกเคล้า คลุกเคล้าก่อนพี่น้อง สองห่อเลยเด้ มันต้ม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสด มะระ ว่าซั่นเด้ ปานได้กลิ่นแบบน้ำส้มเลยพี่น้อง ได้กลิ่นน้ำส้มพริกนี่ น้ำลายแตกเลย แซ่บๆ เลยนะจ๊ะเนาะ เบิ่งค่ะ ซิมก่อน แซ่บ แซ่บจ้ะ เนื้อสด แล้วก็ตับจ้ะพี่น้อง ยับก่อนได้นี่ <laughs> อืดแล้วเด้ มันเฮ็ดมาได้พักหนึ่งแล้ว อัลฟัลฟ่า กินแทนถั่วงอกจ้ะ แซ่บดี พริกกะปิ แซ่บอยู่เด้อจ้ะ มะระ <laughs> หมากพริกเสียพี่น้อง ตีลังกาทวนเลย นึกว่าลืมกดกล้อง พี่น้องเนื้อน่ะ เนื้อมันใส่มาเกือบครึ่งกิโลเลย ใครมาว่าเว้าโพด <laughs> ใส่หอมเจียว กระเทียมเจียว แซ่บคัก หอม ถอยมาอีก บ่ถึง นัว อันนี้มันเอาเครื่องปรุงน้ำซุปแบบสำเร็จฟ้าไทยจ้ะพี่น้องใส่ เฮ็ดเทมาใส่เฉพาะเวลาสิกินเนาะพี่น้อง ต้มน้ำเอาเจาะขึ้น ง่ายๆ แต่ว่าแซ่บ มันก็หั่นเนื้อซอยใส่จ้ะ แซ่บอีหลี คุยพี่น้อง คุยกะปิ ขมๆ กับนัวๆ เข้ากันตะได ห่อละบ่แพงเลยพี่น้อง แพ็คหนึ่งมีห้าซอง 5 ริงกว่าจ้ะ 5-6 ริงอะ 5-6 ริงกิต ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ใครอยู่มาเลเซีย อยากกินไปซื้อเบิ่งค่ะ แบบน้ำใสก็มี <laughs> อ้าว มันหยังล่ะพี่น้อง <laughs> คุณอยู่อันยะบ่ผัก ครับ นัว เฮ็ดยากค่ะ เสียงหาวข้าง จามให้ช่วยให้ช่วยเหรอพี่น้อง ฝนตก ตกมันมื้อมืดเว็นจ้ะ ครับ เพื่อเฮ็ดหยังอีก <laughs> มันนั่นกล้องตัดพี่น้อง แต่ก่อนมันสิเห็นตั้งแต่อยู่อีออนค่ะพี่น้อง อันฟันปลา มันจะไปพ้ออีกอยู่ซันไชน์เนาะ มันก็เคยบอกว่าอยู่ซันไชน์มันมี ตอนนี้อยู่เทสโก้ก็มีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อยู่เทสโก้ก็มีแล้ว เทสโก้แพงค่ะ กล่องหนึ่ง 7 ลิงกว่า โอ้ย <laughs> แต่ว่าอยู่อีออนกับซันไชน์ถูกกว่าค่ะ เกลี้ยงตับพี่น้อง แซ่บแฮง ยกซด หมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจพ่อแม่พี่น้องจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจ Wern เนาะ Wern ก็ฝากแฟนเพจ Facebook Wern Woei แฟมิลี่อีกหนึ่งช่องทางค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องยูทูบให้ Wern นำแน่พี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บรรยากาศฝนตกซดฮ้อนๆ โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้กินรสชาติแบบนี้ รสเดียวกันกับไปกินอยู่ร้านค้าอยู่ไทยพี่น้อง